นี่ขายหน้าขายบ้าน
ชุดนี้ขายหน้าขายบ้าน
โอ้ คือมั่นใจอีกแล้ว
มั่นใจอีก
เออ
แน่นอน แน่นอน
บ่ถือไปอยู่วัดติ
บ่บ่ไปอยู่หรอกวัดหรอก
ไปอยู่ไส
อยู่บ้าน
เพราะว่ามันสิถือติแม่
<laughs> มันที่ถือก็ต้องอยู่บ้าน
โอ
อืม
เออ้ แม่ฟ้องฝ่าก็เลย
โอ้ยเป็นจังไดแม่ตัดผมใหม่ติมื้อนี้
โอ้
คือว่า
คือได้ตัดผม
อยากตัดซื่อๆไม่ได้ตัดจ้าเสียเลยตัดซื่อ
เด็กมันสิถือติ
แม่
ๆเออเลยเลขสีเขาเลยตัดผมก่อนเด็กมันคือนับบ่เขาแทบเสือมันเข่าก่อนมาแสดงว่า
โอ
งวดเมื่อกี้ก็เข้าไม่ใช่เหรอแม่
มัน้เข่าอยู่ ก็
อืม
เอซี่เขาถือกันดิเขาเอาลอตเตอรี่เขามาขายนี่เห็นบ่
อ่า
อืม
เขาก็เลยหามาแม่เอาตัวไหนแม่เอาก็หนึ่งหาเก้าอันนี้ อันบานนี้แม่มีเก้าหนึ่งบอสันมีเอาโลดเอานั่นละว่าสันเขาว่า
อืม
อืมเขาได้ได้
เข้าเก้าหนึ่งเลยป่ะแม่
เขาได้ได้
ครับ ตัดผมใหม่นี่งามเลยนะแม่เนาะ
สิเอกสิเขา
เด็กเลยก็
เก้าหนึ่งเป็นเหตุบ่
แม่น
จะค่อยได้ตัดผม
นั่นก็เห็น
ฝันตองวดแล้วบ่แม่
ก็ฝันต่องวดนั่นล่ะ
ฝันว่าจังได
ฝันว่าอันบ้านนี้มันได้เก้าอันหาศูนย์นี่เนาะเพิ่นสวดมนต์ไปสวดมนต์มาเพิ่นว่ารหัสเด้อเพิ่นว่า
นะครับตัวใด
เก้าห้าศูนย์
เก้าห้าศูนย์
บ้านนี้มันมันก็มีอัน จันจิรารหัสอันเลขศูนย์อยู่นี่เห็นบ่มันสิเป็นเลขหกอยู่ใต้ดิเลขหกอยู่ใต้นำ
อืม อืม
เลขหกอยู่ใต้เลขศูนย์น่ะ นางสวดมนต์อยู่น่ะ
อืม
เออรหัสมันนะเพิ่นว่า
อืม
บ้าน
ฝันบ่แม่
วัน
แม่ได้ตีเป็นเก้าห้าศูนย์
ก็เลยตีเป็นเก้าห้าศูนย์ ถ้าหันหัวขึ้นหัวลงเอาคันสิไปตัดมันบ่คันเขาเจ้าสิตัดนะเลขสามตัวน่ะเก้าห้าศูนย์
อืม เออ
ครับ
งวดที่แล้วคือเขาเก้าหนึ่งเนาะค่ะ
แม่น
กี่งวดแล้วแม่เนี่ย
มาตลอดแต่ว่าบ่ดังจักเถื่อ
หืม
อืม
มาตลอดแต่ว่าบ่ดังจักเถื่อ
มันเป็นเพราะอะไรมันถึงไม่ดังแม่
มันเป็นหยังบ่บ่ดังแหม่ ยามสิดังก็แล่นหนีอันแอมมินแหม่
<laughs>
ยามสิดังก็จะเอิ้นหายากยากแอมมินมาถ่ายทำนั่นบ่มาจักเทื่อ
บ่มาจักเทื่อติเด็ก
ว่า
เออผัดว่าอันถ่ายแล้วเด้ไปหยังอีกผัดว่า
เออ
บ่มาจักเทื่อ
ก็เลยไม่ดังกับเขาสักที
ก็บ่ดังจักเทื่อ เป็นหยังวะ
งวดนี้สิดังได้เด้
อืม
เมื่อนี้ก็สิให้ดัง
คือว่าฝันว่าโทรศัพท์เสียบ่
โทรศัพท์เสีย สองตัวบ่ต้องกลับแล้ว
ฝันบ่
ฮะ
ฝันบ่
ฝัน
อืมถ่ายมันตัวใดล่ะแม่
ถ่ายมันให้เจ็ดแปดสาม
เจ็ดแปดสาม
อืม
โทรศัพท์ท้ายมันเจ็ดแปดสาม
แม่น
อ้อ
งวดนี้เอาง่ายๆคือขอดังเลยว่างั้นเถอะ
แม่น
แม่นปะ
แม่น เขาดังเลย ยังไงก็เอาให้ดังเลย
<laughs> บอก
ได้กบแต่ว่าได้กบหน่อยตัวหนึ่งเฮ็ดไปปลูกอันนั้นน่ะ
บอกเอฟ
เออ
ซี นะแม่ขอดัง
เออ แม่ขอดังเพราะว่าไปคูดไปปลูกตะไคร้ได้กบหน่อยตัวหนึ่ง
อืม
เออ
อืม โชคแล้วตัวนี้
โชคบ่
โชคเหรอได้เหรอ
โชคก็โชคฟังเอาเด้อกบหน่อยตัวหนึ่ง
เออ อืม
อืม
ได้กบหน่อยตัวหนึ่ง จังวะ
เก้าหาตัวเนาะ
เก้าหาว่าเอายังวะ
ตรงตรงเลขฝัน
ตัวเลขฝันน่ะมันเก้าหาศูนย์แต่ว่าบ่บ่ต้องเอามาตัดสองตัวดอกเก้าหาหาเก้าน่ะ
อืม
เอาตัดทิม แต่ว่าคันสิเอาเก้าหานะเอาเก้าหนึ่งดีกว่ามันฝันมาโกเอาเห็นกบหน่อยตัวหนึ่งแต่ว่าตัดทิม
มันออกไปแล้วมัน
มันออกไปแล้วเก้าหาหาเก้า
อืม บาดนี้ท้ายโทรศัพท์คือเจ็ดสามแปด
แป แมน เจ็ดสามแปด
โอ
วัน้นี้ วันนี้ฝันว่าไปเอาอันโทรศัพท์เจ้าของเสีย
อืม
สมมติว่าเนาะอันแจ็คไปใส่ในฝันน่ะเว่าในฝันนี่นี่เว่าในฝัน
อืมอืม
ฝันว่าไปใส่ผู้ในฝันน่ะไก่ไก่แม่ไก่หน่อยได้ได้อยู่ข้างล่าง
อืม
เจ้าของนี่เอามือไปลูบหลังไก่อย่างสิล่ะ ลูบซื่อๆลูบซื่อๆฝันฝัน
อืม
บ้านเราคืนไปทางเครื่องสูงพุ่นล่ะ ไปสูงสูงบ้านไปลืมโทรศัพท์เจ้าของแม่
อืม
ก็ว่ามันมาลืมได้โทรศัพท์เสีย
โทรศัพท์เสีย
ลงวันนี้ลงมาข้างล่างหุ้ยโทรศัพท์กูไปใส่วะเสียตามหาโทรศัพท์เลยบ้านนี้ ตามหาโทรศัพท์ในฝันนี่นี่ บ้านนี้ตามหาอยู่หั่นน่ะกำลังก้าวขึ้นไปสิก้าวขึ้นไปทางเครื่องอีกอะนะ
อืม
บ้านนี้อันเว่าสิว่าว่าพ่อใหญ่สวัสดิ์ไปขายของมาจอดอยู่อยู่นี่ เลย อันโทรศัพท์เอิ้นเฮา
ครับ
นอนมาตื่นน่ะนะ มันสิไปใส่บาตรยามเช้าสิบ่ทันนอนมาตื่นเพิ่นเลยมาโทรศัพท์เอิ้นนอนจังไดคือนอนคักแท้เพิ่นว่า
อืม
ครับ
เพิ่นว่าโทรแจ้งแจ้งมาว่าโทรศัพท์เจ้าของเสียน่ะ ไปหาโทรศัพท์กันนั่งก้าวขึ้นบันไดตัวหนึงก็เพิ่นอันพ่อใหญ่น่ะก็โทรมา โทรมาบ้านโทรศัพท์เจ้าของก็ดังในบ้านนี่ดังบ่ไปบ่ไปรับเด้
อืม
แม่อันของฟ้าน่ะบ่ไปรับโทรศัพท์
อืม
ฝันใช่ไหมแม่
ฝันน่ะฝันน่ะว่านี่
โอ้ในฝัน
โอ
ฝันแล้วตื่นขึ้นมาแม่
้
ครับผม
ตื่นขึ้นมาว่าโทรศัพท์เจ้าของเสียกูไปหาโทรศัพท์บ่เห็น โทรศัพท์ดังอยู่ซั่นน่ะบ่รับสายเขา <laughs> นั่งอยู่จึงลงอยู่ บ่รับโทรศัพท์แม่
อันนี้ฝันใช่ไหม
บ่ได้แต่โทรศัพท์มันดัง
ก็ฝัน
ครับ
บ้านนี้บ่รับโทรศัพท์บัดนี้
ครับ
เอาบ่รับจักเที่ยก็บ่รับจักเที่ยเลย
ท้ายมันเบอร์อะไรนะ
เจ็ดแปดสาม
เจ็ดแปดสามอ๋อก็เลยเป็นที่มาของเจ็ดแปดสาม
แม่นเป็นที่มาของเจ็ดแปดสาม
โอ
ว่าโทรศัพท์เสียบัดนี้เขาก็โทรอยู่หั่นล่ะ
้ ครับผม
บ้านนี้อันแม่น่ะก็บ่ไปรับได้ก็เสยคือบ่ฮู้จักบ่ฮู้หยังนะโอ้ยโทรศัพท์กูเสียกูสิไปรับมันเฮ็ดหยังว่าซั่นว่า
อืม อืม
อืม
มันก็ดังอยู่หั่นล่ะโทรศัพท์น่ะ
อืม
ดังดังจนกว่าอันหน้าขี้เขามากับอปเขามานี่ล่ะ
แต่ว่าสามแปดแม่นี่แต่กี้นั่นบอกเขาจนเขาว่าบ้า
แม่นจะมาว่า
บอกจั่งใดก็งวดนั้น
ไปซื้อเลย
เออ
หนึ่งสามแปดไปซื้อ เลยขายเฮือนขายเฮือนขายเฮือนขายหน้าขายรถไปซื้อเลยว่าซั่น
ว้า สมัยก่อนนะฮะ
สมัยก่อน
แล้วไปเผลอพูดทำไมพูดแบบนั้นล่ะแม่
จักมันออกเอง
บ้า
เออ
ไม่มีไผเสียน่ะไปยืน
มันมาอีกเด้เลขเก่าแม่นี่
แม่น่ะไปยืนอยู่หม่องกำแพงน่ะไปซื้อเลยว่าซั่นว่า
ฮะ
เอ้ย
บอกเขาว่ายังไงนะ
ไปซื้อเลยไปขึ้นกำแพงครับ
เอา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 
ไปซื้อเลยว่าซั่นว่า
เออเออ
อ้าว เดี๋ยวเด้อแม่
พี่น้องพี่น้องไปซื้อเลขแล้วหนึ่งแปดสามว่าซั่นว่า
เออ เออเออ
ไปไปไปซื้อเร็วเร็วเร็วว่าซั่นขายเฮียนกขายไปซื้อขายอันเฮียนขายรถขายบ้านขายหน้าไปซื้อตัวนี้เลย
ขายหยังเกาะ
ขายเฮียนขายรถขายบ้านขายเพื่อทุกอย่างน่ะ
ไปหลงปากบอกเขาอย่างเงี้ย
เออไปทุ่มไปทุ่มมาท่านว่า
ซุ่มตัวไหน
อันนั้นตะกี้มันเด็กบ้านวะหนึ่งแปดสามหนึ่งสามแปดหนึ่งแปดสามหนึ่งสามแปดว่าท่าน
สมัยก่อน
บัดนี้มันออกอีหลี
ออกอีหลีบ้านนี้บอกเขาแล้วดิบอกเขาแล้วมันนั่งคิดหุยกูคือห้องคักแท้
เออ
เออ
มาทามันบอกมากเขาสิว่าเผากูบ่มาเลย
เขาว่าเป็นบ้าติ
เออเขามาเป็นบ้าแล้วแม่
โอ้สมัยก่อน
บาดนี้มา
เออสมัยก่อน
มาอีกเด้งวดนี้มาอีกสามแปด
มานี่งวดนี้มาอีกมานี่
ฝันว่าหยังเกาะ
พันมาไปขึ้นตั้งเฮิงอันเมื่อใส่โอ้อันเบอร์โทรศัพท์เสีย
เจ็ด
เออ
โทรศัพท์
สามแปด
แม่นโทรศัพท์เสีย
บ้านเลขที่แม่หนึ่งสามแปด
แม่น
เอา
โอ
ว่าในที่ละหนึ่ง้สามแปดไปขึ้นทั้งเฮียนเขา
สิบ่มาอีกบ่
เจ็ดสามแปด
ก็มาอีกตัวเนาะเกตกับหนึ่งมันก็ตัวเดียวกันน่ะล่ะ
เออไม่แน่นะแม่เนาะ
อื
แม่นไปขึ้น
ม
เอาเอฟซี
ทั้งเฮียนเขา
ถ้ามักก็ลองพิจารณาดูเจ็ดสามแปดกับหนึ่งสามแปด
เออเกตสามแปดกับหนึ่งสามแปด
อืม
โอ้
นั่นล่ะ
คือคักแท้ละแม่
ไปเต้นบอกเขาแม่โว
พูดใหม่คือใหม่เนาะแม่เนาะ
้ย พูดเรื่องเก่ามานี่มากับมาอ่านฝันมาโทรศัพท์จากของเสีย
ครับผมเอฟซี ครับ
อืม
ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเป็นเรื่องเก่าที่แม่มาเล่าให้ฟัง
เออ แมน แมนมาเล่าให้ฟังแล้วมา
ไปเผลอปากบอกบอกแม่
มันพอออกอีหลี
แมน ออกอีหลี
เออ
มานี่มันนั่งคิดหุยกูคือเบาคักแท้
เออ
มาทานมาออกเขาสิว่ามาเผากูบ่ถึงเหียนถึงสะ
หลง
ไปบอกเขาขายเบิดแม่ว่าซั่น
หลุดหลุดปากบอก
เออ
มันมันมันเผลอออกไป
เออ
มันเผลอออกไปแม่
บ่ได้ตั้งใจเนาะ
โอ้ไม่ได้ตั้งใจพูด
ไม่ได้ตั้งใจเลยบ่ได้ตั้งใจบัดห่าน่ะมาคิดที่ดังฟ้ากูคือเอาคักแท้ว่ะ
แต่มันออกจริงๆทีนี้
ออกอีหลีบาดนี่
อ่า
ว้า ยเจ้าของก็เออแล้วไปมันออกเนาะ
ตัวไหนนะงวดนั้นออกตัวไหนแม่
ย่าน หนึ่งสามแปดมันออกข้างล่างอีกสามแปดอีกสองตู้
โอ มันจะไม่ครบรอบป่ะแม่
ก็ครบรอบกับบ่จักแต่ว่ามันออกน่ะมันออกอ่ะหนึ่งสามแปดสามตู้
เออ
แล้วก็มาออกสามแปดอีกสามตู้
เออ
บอกจันจีราก็บ่ไปซื้อ
อืม
ไม่ใครไปซื้อจักคนย่านเขาเอาแม่ไปค่ะล่ะผู้ใดก็ได้
โอ้ครับผม
โอ้
สมัยก่อนนี่คือแม่นเลยใช่ไหมครับแม่
ย แม่นเลยแม่นมาตลอดนั่นน่ะ
เออ
อันแต่ก่อนน่ะแม่นตลอดจนว่าอันซื้อที่นี่เส้นนี่จนได้เต็มนี่
บอกจนเขาก็บ้าว่ะ
อืม เอา
แม่นตลอดเลย
แม่นั่งลงก่อนบัดนี้เอา
เออแม่แม่
ที่
แม่ยกให้เบิ่งก่อนบัดนี้
ใจเย็นๆแม่
เออที่แม่
<laughs> ใจขึ้น
แม่ใจเย็นๆแม่
นี่
ใจขึ้นเนาะแม่
ใจขึ้น
เออ
ใจขึ้นตัวที่แม่นี่ก็ซื้อเส้นเนาะ
เออ
เออ
ผ่อนส่งเนาะ
ทำไมไม่ซื้อสดรถแม่
โอ้ยบ่มีเงิน
อืม
ซื้อเลขเรียกว่าละเล็กละน้อย
ซื้อเลขจนได้ซื้อบ้านล่ะซื้อที่ล่ะ
อื
ซื้อที่เลยนี่ซื้อที่ซื้อเลขน่ะ
ม
ผ่อนส่งเนาะ
อืม
ได้เท่าไรก็ไปให้เขาให้แล้วทงแล้วเขาจะโอนให้
แต่กี้มันก็บ่แพง
ครับ
แต่กี้มันบ่แพงมันเว้ากันได้นะ
เนาะแม่เนาะ
เอาก็เป็นแนวทางของแม่อุดรนะครับผมแม่ควงฟ้าเนาะ
แล้วก็ดีอยู่ได้ผู้เราให้เฮาซื้อนะอืม
เจ็ดสามแปดหนึ่งสามแปดเนาะแม่เนาะ
แม่นแม่น
หนึ่งสามแปดนี่ไปดูเอาเด้อแต่ความฝันแม่คือเจ็ดสามแปด
ดูเอาเด้อ ความฝัน อืมแต่ว่าได้คืนเฮียนคือเพิ่นสิบอกว่าหนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกัน
ครับผมไม่แน่เด้อแม่เนาะ
พันว่าไปคืนเฮียนแหมโทรศัพท์เสียแหม
ครับผม
แม่น
ความเชื่อ
แต่ว่าอันนี้ก็เสียส่วนบุคคลที่เป็นแนวทาง
ครับ
บ่ต้องมาเผากันเด้อมันเป็นแนวทาง <laughs> อาคากตัว
อือ โทรมาเล่นนำคุณแม่ได้เนาะ มาสอได้
อืม
ห่าฝันเพิ่มเนาะค่ะ
หาผันเพิ่มมือออกบ่สิมาอีกอยู่บ่
ก็บ่แน่เดะ ห่าแม่อุดรฝันอีกเนาะค่ะ
ก็แม่อยากดังเนาะ
อยากเออมาอีกบ
ก็จัดให้เต็มระบบเลย่เนาะ เอฟ ซี ก็ต้องให้มาแล้วเนาะ
แม่นให้ถือ
เออให้มันถูกเด้อ
อยากดังป่ะแม่
คันอยากดัง
เออ อยากดังอยากดัง